สบายดีนะพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวไหมก็อยู่เถียงนานะพี่น้อง บ่าวไหมก็อยู่เถียงนากับพ่อกับแม่กินข้าวนำกันนะพี่น้องมามากินข้าวนำกัน แกงเห็ดละโงกเห็ดสมปีเนาะ นี่เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ปิดลังใส่บ่เบิ่ง แกงเห็ดละโงกพี่น้องนี่แกงเห็ดละโงก
เฮ้ยงกเหรอ
เห็ดหยังซะ เห็ดละโงกก็มีอยู่ เห็ดสมปี
งก
อยู่เชียงไงเชียงนาเนี่ยพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน ประมาณนี้ได้ นี่คือเห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกนี่โอ้ปิดหมอลำไปก่อน ปิดหมอลำไปก่อน ปิดหมอลำไว้เมื่อกี้ดิมันได้ยินแต่เสียงหมอลำ สีฮ้อนเลย บ่มีหยังมีแต่แกงเห็ดละโงก
อืม นี่
ฮ้อน
จอกเนาะ
อืมเดี๋ยวใหม่มานั่งทางนี้
รถไปแต่มามันทางใด
นะ
โอ้ยเปิดหักเอาปีให้ส้มตำทุกคนนะ
อือ ฮักมันมันช่วย มันก็ช่วยโอ้โห
ปิดใหม่ก่อนปิดกล่องใหม่ก่อนพี่น้อง อื้อหือ แกงเห็ดละโงกแซ่บๆมันก็มีอยู่พี่น้องเห็ดละโงก เห็ดละโงก โอ้ย อ่อนเว้ย สีมืออีพ่อแล้วแกง <laughs>
คิดก็ได้นั่งยังบอกก็ได้ให้เราเนาะไป
พอดีว่าไม้มาจากบ้านพอดีกินข้าวเที่ยง ออกมาหน้ามาหาเพิ่น อื้อหือ
คือบ่ไปก้นห่างนะคือมาไว้ใช่มันเบิดบ่มันบ่มีบ่
นะลองไม่รู้นะ ว่า นี่ครับ
ว่านี่
บรรยากาศอยู่ อยู่เถียงนาอ่ะพี่น้อง
ว่านี่ เป็นบ้า บางใจ เราก้นสักขาง
ไป
ขางทาง
เดี๋ยวพี่น้องมามามากินข้าวนำกันแซ่บแซ่บพี่น้อง
ขาง
อืม
ข้างนี่แล้ว ว่าเขาก่อนไปก่อนมาก
มาห้องนะไหวนะ
ขางเฮือนเขาก็ตื่น
เป็นดอกบักง่ายเลยนี่พี่น้อง ดอกบักบักง่ายบักง่าย อืม
เฮ็ดปวกยังบ่เห็น
อื้อหือ
ต้องเลย
ด่วนๆมาเถอะ มาเถียงนา เฮ็ดนี่อีแม่ไปเก็บมาเก็บมาแต่ป่าเพิ่นไปเลี้ยงงัว เพิ่นไปหาเลาะเลี้ยงงัว งัวบ่อยู่ ปิ้งไก่ บ่
ใส่ไป
เปื้อนมีหนทางมาครับ นี่เฮ็ดหยังวะ
เพิ่ง
เฮ็ดเผิ่ง
บ่มีเฮ็ดคมบ่บ่เอาบ่เห็น
เฮ็ดเผิ่ง
บ่เห็นบ่เอา
หมดบ่เห็น
บ่เห็น
อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวอยู่เชียงนาแซ่บนะ อืม เลี้ยวเบิ่งเขาทุ่งนาก็ โอ้ เป็นตาเศรษฐกิจอยู่บ่ น้ำห้องก็อั้น คนมันห้องก็มา เขาบดบ่ออกกกออกกอซ้ำ มันไปลงวัดบ่เจ้า
บ่แล้วไผสิได้ลงกัน
มีแต่ที่วัดบ่สะลง ที่วัดก็ลงอยู่เห็นแต่รถจอดอยู่ พอขึ้นมา เขาแบบโควิดนะช่วงโควิดเออ เขาเจ้าบ่ให้ลงวัด เป็นบ้านกลุ่มเสี่ยง เขตกลุ่มเสี่ยง เพิ่นก็เลยโจะในการใส่บาตรมื้อบุญ บุญหยังบุญห่อข้าว
เขาบ่รับนี่
ห่อข้าวประดับประดินเนาะ อีกบ่โดนก็คือสิห่อข้าวสากนะพี่น้อง ห่อข้าวสากอีกนับไปอีกประมาณจักมื้อบ่สิบห้ามื้อบ่ นับไปอีกสิบห้ามื้อก็ฮอดห่อข้าวสากแล้ว คือสิบ่ได้ห่อบ่อย่างใดอีกแล้ว หนทางออกมาก็เปื้อนก็เด้อ ออกมาก็เห็นพอดีพอดีเห็น เห็นพ่อใหญ่ปีแล้วนอนอยู่ นอนอยู่ในเตียง คราวนี้เนี่ยยายยายยายป่อน นั่งเล่นนั่งนอนเล่นอยู่นะ
ทำไมเนี่ย
แล้วเล่นนี่มันมาเล่นน้ำพ่อใหญ่จอมติ อืม
พ่อมึง มาหน่อยเจ้าเกลืออยู่มื้อนี้
อืม แซ่บเลยพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดหยังวะ เฮ็ดดิน เฮ็ดดิน
เดี๋ยวบ่ทันได้เกลือฉันดอก
นี่เฮ็ดดินพี่น้องเฮ็ดดินเบิ่งคักๆดอกไงพี่น้องเอาไหม อืม อืม เป็นดอกดอกบักไงบักไงเลยพี่น้อง
สับปีก็มีเครือ ทุกมีเครือคือ
นี่เฮ็ดหยังวะเห็ดละโงกตัวนี้ไข่เห็ดละโงก เดี๋ยวพี่น้อง นี่เป็นไข่เห็ดละโงกเนาะ ไข่เห็ดละโงก อืม
ฮะ
หืม เตรียมไปซะปี
นั่นดินั่นเกี่ยวนะ
เกี่ยวก็อันก็ กันมัน
ที่ไปจับมันเนี่ย
เอาเกี่ยวไปก็เอาปีไปตำพ่อเป็นไปตำปี <laughs> อยากเป็นคืนอยากเนาะ เอ๊ะผู้หาผู้หาสมเนี่ยที่การหา ไปไปหา หาหมดแดงมาให้สม
มันก็บ่ใช้ มันจะไปหา
วิลงฟองอยู่หันละเมื่อหรือวะ ห่อนรีพี่น้อง ห่อนช่วงนี้ มื้อนี้เพิ่นพ้นหยุด แดดออก ห่อน ห่อนห่อน
ก็
คุณคุณหนึ่งเอาไปสู้คุณหนึ่งหาวะ
จังหน่อยเหรอเก่งเนาะกูคือเมื่อยพอ หัวกำกำ กล้ามจำเนื่องเหรอ ติดโควิดจะบ่เพราะว่าเออ
ฮะฮะ
อืม
จิตจัดเนี่ย
เพื่อโทรไปหาอัน ท่านหมอบุญเกาะ กำลังคอยจะปรึกษาเจ้าเลย แล้วบอกโอ้ยอย่าพลาดแล้วอย่าจะว่าดังร้ายแล้วอ่ะกำ กำลังสิเอาคนเขาชูนแล้วอ่ะคนมาใหม่ อยู่อยู่หน้าหัวค่ำนี่แล้วอยู่หน้าหัวค่ำนี่แล้ว
ขอบคุณกองบ่
อืม เขาควรจะพื้นหรือเขามี มาเมื่อวานเมื่อคืน
ห้องก็มา
อืมค่ำมื้อตอน ตอนอันจะมื้อนะเสียงว่า
พี่พ่อน่ะโทรไป
อืม ก่อนอืม บ่ทันได้มื้อ
ร่วมหมู่บ้าน
อืม อย่าจังไรอ่ะ กำลังสิเอาคนเขาชูนแล้วอ่ะนี่แหละยังชม ชมไว้แล้วอ่ะ มาแล้ว เพิ่นแล้วอีหยังนั่นแหละ
เราโทรมา
แล้วโทรมา
เป็นจังไดเราถามบ่
อืม ว่า ว่าของฟังผม
อืมบ่แม่น
มันบอก มันบ่ซึกว่าเป็นนั่นดอก ไปนั่งกินยาพารานั่นเด้อแล้ว กลัวกูเลยหัวคนก็ชอบว่า
มาด้วยพี่น้องนี่นี่
หัวคน
โอ้ยเหี้ยเลยพี่น้อง
หัวคนก็ชอบแบบแม่นตัวเองสุดยานสิห่วยก็บ่ได้ อันนั้นใกล้ไก่ปานใดแล้วอ่ะ ประมาณ
กินข้าวเด้อ กินข้าว แกงเห็ด
อันประมาณเมตร ป่ายสองเมตรนี่แหละแล้วว่ะโอ้มันติดเจาะแล้ว มันดิ้น
มันเนี่ยพยานจิ บัดบอกให้ใส่มือไม่ให้ใส่ไป แล้ววันนี้ตาย
ตัวบ่บ่ ซื่อๆอยู่ว่ะ
เป็นเขากกเนาะเขาอยู่กับซีมันเป็นอย่างนี้เนาะ
บ่ได้ยาก มาเฮ้ยกันติดติดมาตอนนั้นเจ้าของฮะ อันนี้บ่ได้ไป
อยู่บนนะครับนี้เนี่ยยังจะค้น
ครับเนอะเบอร์สาม เบอร์สามลาว ห้าหกคนเจ็ด คนนี่แหละแล้วว่ะ บ้านใหม่น้องว่า ห้าคน บ้านนาโพ ผู้หนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไป บ้านนั้น
บ้านเฮาหาคนมันจะเพื่อคนหนึง
อืม
อืม
ชุมอัน
ไปมัน
ลูกเคยพ่อบ้านผอนนั่นเด้แล้ว ลูกเคยลูกสาวพ่อบ้านผอนนั่นเด้แล้ว
เขาบอก เขาบอมนี่ว่ามาน่ะ
อืม
หัวปีแหละ
อืม
เขาบอกน้อย
อืม
นี่ ไปอ่าไผสิไปส่งเขาบ่
ไปเจ้านะ
อืม
เจ้า
พ่อก็ไปบ่ได้
บ่ได้ถาม กูบ่ได้ ว่าสิโทรถาม โทรไป
บ่ได้ยิน
ติดอีหน้ารับ โทรศัพท์อยู่น้ำอีหน้าอันตูอัน
ดูครับแม่พ่อ
อืมของประจอยน่ะให้อีหน้าใส่
น่าจะใช่กับ กักโต คือว่าครอบครัวกัน คือว่าเขาลุงกับ กักโต
ห่วยห้องลงไป หน้าพุ่นเด้อ
เราพิงพิงจิตน่ะ
อืม
กักโต
อืม
ตัวไปให้ไปส่งเขาเขาอ่ะเขากิน
จังแล้วเขาหัวก็มากูก็บ่จักยังยัง
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ เจ้าเอ็นบ่
ว่าอยากถามกัน
คือสิแม่เจ้าเอ็นน่ะติ
อืมว่าอยากถามกันเมื่อคืนโทรไปเพิ่นแม่นอีนะ
บ่แม่นเจ้าเอ็นคือสิบักอ้อยนั่นตัว
คือว่า เขาอันนั้นบ่
อืม
ว่าว่าเขาอัน พอสุพมาสิแม่นแต่ว่ามันว่าคือเห็นพ่อเฒ่าเบยไปส่งเขา อีน่ะว่าเฮากำลังสิอาบน้ำมันว่า
อืม
คือเฮากินข้าวก็อือป่นปลามันว่า
เฮ้ยจิแม่นเด้อตั้งแต่สิพัก เอาผักให้กันเด้อ
กูก็บ่รู้ยังว่าว่าอยาก
อืม กินน้ำมูอ่ะ
ว่าอยากถามไป
อืม
โทรศัพท์อีนั่นอีนะ
บ่ไม่ก็ยังกินข้าวเลยพี่น้อง ว่าไปแม่ เอาเรื่องคนมาแต่ซูนมาแต่สวรรค์เนาะมาสวรรค์แล้วก็มา กักตัวอยู่บ้านอีก
บัดอัน
อืม
เขาบอกก่อนจ้ะ ว่าสิเอาข้าวสารลงมาให้ เขาอยู่พี่ เขา เขาง่าย เขาบอกให้ ไปให้มาเขาให้กักตัว เขาว่าพ่อบอกก่อนไปเล่นน้ำบักผิงเขาว่าจักไปตอนใด
ไปวะ
จักแหละบ้างเรื่องใช่เหรอว่า ว่าแม่ทะปองว่าเฮาโทรหาอัน แม่ทะปองมันเฮ็ดบ่ได้มันว่ามันโทรตอน ค่ำมื้ออัน ได้มื้อชื่นก่อน
เอา จะโทษไปแล้วลามลามไปเรื่อยๆจ้ะ
อีจอมเพราะว่าจะพอ บัดตอนค่ำอะ เฮาเมื่อมึงว่าว่าน เขาว่าเลียเบิ่งเฮาเลียเบิ่งเฮาเฮาแล้วบ่จักสินกสิโนอิหยังเพราะว่า เขาสิว่าแล้วมันผัดมาอิหยัง พี่น้องเขา <laughs> ว่า เขาว่าก็สร้าง บ่ได้ไปอยู่ว่า
ไผก็ว่าติดเบิดแหล้ว แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องบ่ไม้ก็มาเยี่ยมยามพี่แม่อยู่เถียงนากินข้าวนะพี่น้อง กินข้าวบ่ไม้ก็อิ่มเลยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่มีบ่ไม้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องขอขอบใจสบายดี
ไปดอกหัว